สวัสดีจ้าเพื่อนๆอีกรอบหนึ่ง มานั่งเฮ็ดคอนเทนต์อยู่กลางทางทางยางจ้ะ เก็บภาพไว้ให้เยอะๆ เหนื่อยแล้วก็นั่งพัก <laughs> นั่งพัก อันนี้อยู่ข้างหลังก็คือเป็นสวนทิวลิป เยอะมาก คือบอกไม่ถูก คุ้มมาก ถ้าใครคิดว่าใครจะมาที่นี่นะ แนะนำให้ book เขาจองตั๋วจอง ticket ไว้ก่อนล่วงหน้าข้ามปีเลย เข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเลยค่ะ Keukenhof นะคะ ที่ประเทศฮอลแลนด์ ต้อง plan นิดนึง แบตเตอรี่ก็เอาแบบจุกๆเลยจ้ะ แบตเตอรี่เอาแบบจุกๆมาเลย ถ้าจะเอาแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวไม่พอ ต้องเอา power bank มาด้วย เด้อ จัด power bank มา เอาเต็มเต็มเต็มคาราเบล จัดเต็มคาราเบลจริง ๆ มีความรู้สึกว่าตัวเองภูมิใจมาก ตัวเองนั่งคุยโทรศัพท์ นั่งกลางหนทาง ถ้าใครที่ไม่อยากซื้อ ใช้กระเป๋าเป้อย่างนี้เลย กระเป๋าเป้มา ทำแซนด์วิชหรือทำห่อข้าวหรืออะไรมาก็ได้ดื่มถ้าใครไม่อยากไปต่อแถวห้องน้ำอะไรสะอาดเอี่ยม มีพนักงานดูแล แต่แนะนำคนที่ว่าหิวข้าว ไม่อยากเสียเวลาไม่อยากพลาดเวลาไปซื้อแพงถามว่ามันแพงไหมมันก็แพงแหละ มันก็แพงแนะนำคนที่คิดว่าจะมาห่อข้าวมาด้วยเด้อ ห่อข้าวห่อน้ำมาให้มันพอให้มันพอสำหรับตัวเองเดินรอบนึงก็ได้หรือสักครึ่งหรือสักคาบหนึ่งก็ได้ พอหลังจากนั้นก็ ถ้าอยากกินมันก็จะมีพวกอาหารพวกแซนด์วิชอยู่ที่นี่ขาย แล้วก็เป็นพวกมันฝรั่งทอดกาแฟ เมื่อกี้ก็กินไปแล้วคือแซนด์วิชไก่ไปอันนึงคือราคาแค่ราคา ประมาณ7 ยูโรเขาเจ้าพากันหัวขวนฉันแหม ฉันแค่นั่งเมามอยซอย25 29นี่เออนี่ สวย สวยจริงๆกะ เวลาไม่เยอะหรอก เสื้อถอดบ่ได้ดีนะสิเอาเสื้อตัวนี้มามันกันลมกันฝน อากาศมันจะออกมื้อนี้อากาศมันจะออกเมื่อคืนฝนตก แต่ว่าอากาศมันจะออกแบบฮุบแดดพุบๆโพๆเย็น ลมนิดหน่อย แต่ถ้าว่าเรานั่งอยู่จั่งซี้นี่มันบ่ปานใดก็ลม เออ ถือว่าโอเค นี่เขาเจ้า ฉันนั่งอยู่นี่ ฉันนั่งอยู่นี่ ฉันนั่งอยู่ถนน <laughs> ฉันนั่งอยู่ถนน ฮัลโหล <laughs> ฉันนั่งอยู่ถนนนะ เขาพากันหัวขวนฉัน มาเอาให้คุ้มเอาให้เต็มคาราเบล จัดให้เต็มคาราเบลเพื่อนๆจ๋า วันนี้แบตเตอรี่หมดเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้น ตอนนี้ยังมาเยอะ power bank เพียบ เอาตั้ง50นี่โอ้ยแดดส่องอันหน้าผากเหลี่ยม คิดเบิ่งโลด จริงๆก็ช่วงหนึ่งก็ไล่ลงไปแล้วล่ะช่วงหนึ่งแต่ว่าบ่ค่อยมีคนมาเบิ่งเพราะมันเป็นเวลาที่ เขาเจ้าอันอยากแลงอยากง่ายเนาะแถวคนแถวถ้าเกิดพวกพี่ๆเพื่อนที่เพิ่นอยู่ยุโรปเพิ่นก็อาจจะเข้ามาเบิ่งคนสองคนแต่นี่อยู่เมืองไทยคือสิบ่มาเบิ่งหรอกมันก็ดึกมันก็ค่ำแล้ว เออ เด็กน้อยละหัวขวนฉัน ฉันนั่งคือจั่งอันนี้ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปขอไปเพจไปอีกนานหนึ่งไปเรื่อยๆ